ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่
นะคะ เป็นครบรอบปู่นะคะ 6-7 ปีนะคะครบรอบปู่ชีปะขาวที่ได้
ครับผม
เพิ่นได้มาอยู่นี่นะคะ ได้ตั้งหอให้เพิ่นอยู่บ้านเลขที่ 570 ปู่ว่ามาตั้งอยู่บ้านเลขที่ 570 จั่งมีหอปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 นะคะ อันนี้เฮาก็ให้ไปเสี่ยงโชค หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ปู่ให้แตงโม
ค่ะ
ไปกินเย็นตาโฟบ่แตงโมบ่าย 3 นะคะ
ไปกินเย็นตาโฟ ค่ะ
ในราคาถ้วยละ 90 บาทนะคะ
ค่ะ
ถ้วยละ 90 เพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วก็มีตำกล้วย 6 โมงแลงเด้อปู่ว่า อันนี้ก็เฮาก็ระบุบ่ได้เนาะ แล้วแต่ไผอยาก
ค่ะ
ครับ
ยามใดเนาะค่ะ ก็ 70 ค่ะ
ค่ะ
70 ตำบักหุ่ง ตำปูดอง อิหยังรวมหมด ตำปูม้าแล้วว่า
อืม
พิเศษตอน 6 โมงแลงบ่ 6 โมงแลง 18 นาฬิกานะ
ครับผม ครับ
819 บาท แล้วว่า 819 เนาะค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็เฮาก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ ตามที่ปู่เว้ามื้อนี้ค่ะ 819 มันมื้อนี้ก็สิมี 819 แล้วก็มี 70 มี 90 16 19 เนาะค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ ถึง 70 จั่งใดก็เดี๋ยวยิ้มสิสรุปให้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
และปู่ก็ให้แม่ครูไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ 90 ใบแล้วว่า 90 ใบหยิบตัวใดปู่ว่าซั่นไป ท้ายสองตัวลงไปแล้วว่าลำไรจั่งซั่นมันสิลำ ฟังลำบ่ม่วนวันที่ 9 เนาะ เราเลยว่าหยิบตัวใดปู่ 69 แล้วว่า
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็ลองเบิ่งนะคะ แม่ครูบ่ทันหยิบ มีมื้อนี้ล่ะสิไปหยิบ <laughs> สิไปหยิบลองเบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นก็นั่งรออยู่ ค่ะ 69 เนาะค่ะ
ครับผม
69 คือสิบ่หมดดอกติเนาะ มี 69 90 เนาะค่ะ ที่แม่ครูสิไปหยิบเร็วๆ นี้นะคะ 69 90 อันแต่ว่าเพิ่นก็ว่านิมิตดีอยู่ ฝันดีอยู่ อาจารย์เพิ่นว่าเนาะ ก็ฟังเบิ่ง ถ้าฟังมื้อสุดท้ายวันที่ 1 วันที่ 1 ปู่เพิ่นก็อาจจะลงให้เฮาเนาะค่ะ ลง
ครับผม
ให้ว่าเพื่อบอกบุญหรือว่าให้เป็น
คติธรรม
ให้เป็นคติธรรมสอนใจให้ลูกให้หลาน แล้วก็เฮามาแปลเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เจาะจงว่าให้ลูกหลานงมงายในการเล่นการพนันจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นให้สร้างบุญ คำว่าสร้างบุญคือการปฏิบัติตัวของเฮานั่นล่ะ ค่ะ เฮาคิดดีทำดี เฮาเฮ็ดดี เฮาปฏิบัติได้ เฮาก็สามารถเบิกบุญได้ คือปู่ว่าล่ะ
ครับ
คือการสร้างพญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์จั่งซี้ แล้วว่างบประมาณเท่าใดเพิ่นก็ให้เป็นปัญหาจั่งซี้นะคะ
ครับ
บางเทื่อก็งบ 17 บาท 19 บาท ปู่ลาวก็เว้าไปนะคะ
ครับ
อันนี้แม่ครูให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนสำหรับคนสู้งานนะคะ ทุกมื้อทุกเว็นนี่คนเฮาอยู่ได้ย้อนความหวังเนาะ
ครับ
ค่ะ จักสิหวัง มันก็หวังทุกคนนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าคือจั่งลอตเตอรี่จั่งซี้แหละ เฮามีเงิน 100 หนึ่ง 80 บาทจั่งซี้ หยิบจับลอตเตอรี่ใบหนึ่ง เฮาก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้ จะเป็นเลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัวจั่งซี้นะคะ
ครับผม
นี่ล่ะ หาเทื่อเฮาก็มีหวัง สำหรับมื้อ ที่แม่ครูไปจำศีลก็เอาบักเบ้นปู่ไปนะคะ 7 คืน
ค่ะ
ค่ะ 7 คืนก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ 719 917 จั่งซี้
ครับ
เฮาพิจารณาเบิ่ง แต่ว่านาคน้อยไปบวช 9 มื้อ แต่แม่ครูไป
ครับ
7
ไป 7 มื้อ
ค่ะ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะปัญหา หาเทื่อปู่ให้เป็นปัญหา 97 ก็ได้
ครับ
หอปู่ตาฉายา 997 เห็นบ่แม่ครูไปมื้อแรก บ่จัก 997 บ่จัก 973 สี่รายการ
ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ หาเทื่อก็ได้ค่าอาหารการกินเนาะ
ครับ
อันนี้มันก็บ่ได้หวังร่ำหวังรวยหยังดอก เพียว่า เพียให้ว่าสู้กำลังใจเฮาซื่อๆนะ เป็นกำลังใจเฮาพอได้ซื้ออยากซื้อกินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็สิให้รวยร่ำให้รวยมันก็บ่ได้ เฮาก็ทำมาค้าขาย เฮาก็เฮ็ดการค้าการขายต่อเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นประทานความสามารถให้เฮาเป็นการร้องการรำจั่งซี้ล่ะ คือแม่ครูก็ถนัดนะคะ ถนัดในเสียงร้องเสียงรำจั่งซี้
ค่ะ
การแต่งเพลงจั่งซี้ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ครูก็สิมีผลงานเพลงใหม่ๆมาให้ฟัง รอฟังเด้อค่ะเด้อ สองผลงานเพลง ก็มีเพลงกับกลอนลำนะคะ ที่แม่ครูแต่งไว้ก็รอลุ้นนำกันนะคะ แต่บ่ทันบอกว่าชื่อหยัง <laughs> ค่ะ
<chuckles>
มื้ออื่นไปใส่เสียงนะคะ ไปใส่เสียง รอติดตามเด้อค่ะเด้อ แม่ครูขอฝากไว้นำผลงานกลอนลำอดีตรักกุหลาบแดงนะคะ ได้พ้อตัวจริงเสียงจริง อาจารย์สมจิต บ่อทอง วันที่ 9 ธันวา พร้อมกับอาจารย์เฉลิมพล มาลาคำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มาพบพ้อกันที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 บ้านดอนภูนะคะ บ้านดอนภู ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆนะคะ สู่ผู้สู่คน ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อ